ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับก็อยากจะนำเสนอเรียกว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาแล้วกันนะสำหรับคนที่ไม่อยากจะให้แบตมือถือของเรามันไปไวหรืออยากจะเล่นเกมมือถือสบายๆอยู่บนคอม Emulator คือทางออกที่ดีที่สุดและในวันนี้ผมอยากจะนำเสนอ LDPlayer นะครับ Emulator สุดลื่นไหลเล่นได้ไม่สะดุดหยุดความเสื่อมของแบตมือถือรับมือได้ทุกเกมใช้งานได้สะดวกรวดเร็วฉับไว Emulator ที่จริงใจต้อง LDPlayer นะครับใครอยากจะลองสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผมเดี๋ยวในวันนี้นะครับจะมาตีในส่วนของระดับ Torment ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับ Chesed อันนี้ก็จะเป็นเราเรียกว่าสเปคตัวละครที่ผมใช้แล้วกันนะครับก็อันนี้ผมจะเปิดให้ดูนะว่ามีตัวละครไหนที่ผมใช้อัพอะไรไปยังไงกันบ้างนะครับผม จุดหลักเลยสำหรับการตีในรอบนี้คือมาโคโตะนะครับก็คือผมใช้ในระดับ3ดาวนะ มันสามารถเคลียร์ได้อยู่แล้วนะครับในระดับ3ดาวตรงนี้แต่อาจจะต้องมีการอัดของหรือว่าจะเป็น skill สักนิดหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับการเล่นตรงนี้นะ ทีนี้ เข้ามาสู่ตัวเกมแล้วกันนะครับอันนี้นะครับ หลักการในการเล่น phase ที่1นะครับเราจะเน้นในการเคลียร์มอนเป็นหลักและ skill สำคัญสำหรับการเคลียร์คือมาโคโตะเห็นนะว่าเมื่อกี้พอมันมีการลงมาไอ้ส่วน ไอ้มอนที่เหลือตรงนี้มันก็จะมีการลงมาเพิ่มเติมให้เรารอก่อนแล้วเราค่อยเคลียร์นะครับจะได้เก็บจนครบเช่นเดียวกันจากนั้นให้เราวน skill อะไรก็ได้ในส่วนตรงนี้คือวน skill อะไรก็ได้นะ แล้วก็ให้เอาตัวของมาโคโตะกลับขึ้นมาอีกหนึ่งรอบเนี่ยครับแล้วก็รอให้มันมีไอ้ wave ด้านหลังลงมาก่อนจากนั้นให้เราจัดการเคลียร์มันจะมีเวลาให้มันวิ่งอยู่แป๊บหนึ่งนะครับมันจะวิ่งเข้ามาสู่ในระยะ skill ของเรานั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยครับมันจะเข้ามาสู่ห้องที่2นะห้องที่2ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับก็คือพยายามเคลียร์ไปเรื่อยๆนะแล้วก็วนเอา skill มาโคโตะกลับขึ้นมาเหมือนเดิม ทีนี้บอกก่อนนะครับว่าสำหรับการตี บอส Chesed ระดับ Torment เนี่ยโดยเฉพาะทีมแรกนะทีมแรกเนี่ยถือว่ามีความ flex มากๆนะคุณไม่จำเป็นต้องใช้ทีมแบบผมเลยก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยๆตัวหนึ่งที่ควรจะต้องมีคือมาโคโตะส่วนที่เหลืออันเนี้ยจะปรับแต่งยังไงก็ได้ ไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยถ้าขาดตัวนี้ไปมันจะเล่นไม่ได้เลยอะไรขนาดนั้นนะครับคุณสามารถเอาอย่างเช่นโมโมอิ โนโนมิอะไรพวกนี้สามารถหยิบมาเล่นที่ phase นี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการตีในรอบนี้นะฉะนั้นอันนี้ ไม่จำเป็นว่าต้องเล่นทีมแบบที่ผมเล่นนะครับผมแต่อันนี้ก็คือมันเป็นพวกตัวละครที่ผมปั้นไว้แหละก็เลยประยุกต์ใช้ ในจุดที่มันสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับใน phase นี้นะจากนั้นมันจะเข้าสู่ phase ที่2นะครับผมใน phase ที่2ตรงนี้ มันจะเข้ามาในห้องของบอสเนอะทีนี้ให้สังเกตนะผมเล็ง skill ไปก่อนเลยนะครับเนี่ยการเล็ง skill ไปก่อนตรงนี้เดี๋ยวมอนมันจะเกิดขึ้นมาใช่ไหมเราจะไม่เสียเวลาในการเคลียร์เห็นไหมเนี่ยพอผมปล่อยมือปุ๊บมอนก็ตายทันทีเรียบร้อยนะครับผมจากนั้น wave ที่2จะมาทันทีถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ wave แรกจบแล้วแบบนี้นะครับ เห็นนะอันนี้ก็คือผมก็พยายาม run skill นะอันเนี้ยที่ผมยังไม่ run ทางมาโคโตะเพราะว่าผมจะเก็บ skill มาโคโตะเอาไว้ ใน wave ที่3นะครับ อันนี้นะ อันนี้ก็คือ ไอ้เรื่องของการวน skill ตรงนี้อันนี้แล้วแต่เลยนะว่าจะวนยังไงก็ได้นะครับผมอันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะมันไม่ได้ซีเรียสว่าเอ้ยต้อง fix ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วนแบบนี้มันจะเล่นไม่ได้เลยอะไรขนาดนั้นนะครับผมเห็นนะอันนี้พอเข้ามาสู่ wave ที่3ปุ๊บผมก็จัดการเคลียร์เรียบร้อยแบบนี้เร็วๆไปเลยนะครับ จากนั้น wave ที่4จะมาซึ่ง wave ที่4อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะให้สังเกตไอ้หลอดเหลืองๆใต้เลือดบอสนิดนึงนะครับ เราจำเป็นจะต้องเบรกเอาไว้อยู่ที่เนี่ยประมาณตรงเลข1หรือจะเข้าสู่เลข0ประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นไหมผมจะเริ่มหยุดแล้วผมจะเริ่มหยุดเพื่อเช็คหลอดเนี่ยอันนี้ก็คือผมเห็นแล้วสักประมาณนี้ดีกว่าก็คือขอสักประมาณเลข1พอละเนี่ยให้พยายามหยุดเอาไว้ที่ตรงนี้ครับหรือถ้าเกิดว่าเอาอย่างมากที่สุดนะคุณต้องอยู่ตรงประมาณกลางเลข0นี่คือขั้นสูงสุดแล้วนะ สำหรับการตีทางบอส Chesed สำหรับในการที่ทำหลอดในช่วง phase ที่1ตรงนี้นะครับผมฉะนั้นอยากให้ระวังในส่วนตรงนี้ให้ดีนะสำหรับการตีบอสตัวนี้นะครับผมเป็นจุดหลักสำคัญเลยที่เราต้องทำทิ้งเอาไว้เพื่อให้ทีมที่2ของเรามาตีต่อนั่นเองนะครับ เข้ามาสู่ทีมใน phase ที่2แล้วกันนะครับสำหรับทีมใน phase ที่2ตรงนี้นะผมก็ใช้ทีมแบบนี้เลยนะครับก็ใช้เป็นอุ้ยใช้เป็นทางมิกะนะครับผมใช้เป็นโฮชิโนะชุดว่ายน้ำเชริโน อาโกะแล้วก็ฮิมารินะครับก็จะเห็นว่ามันมีพวกตัว sup เทพต่างๆอยู่กันครบเลยนะครับจริงๆมันสามารถปรับทีมได้ดีกว่านี้อีกนะมันมีทีมที่สามารถจะผ่านได้เร็วกว่านี้อีกแต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าทีมนี้มันน่าจะผ่านได้ง่ายแหละก็เลยเอามาอัดให้ดูแล้วกันนะครับผมสำหรับทีมตรงนี้นะ เวลาที่เราเริ่ม skill มานะครับก็ให้ run ที่โฮชิโนะชุดว่ายน้ำก่อนนะจากนั้นให้มา run ที่ skill ของอุ้ยที่ตัวมิกะนั่นเองนะครับให้สังเกตดูนะเนี่ยผมก็จะทำการรอก่อนนะครับเนี่ยพอค่า cost ถึงปุ๊บก็จัดการ buff ที่ทางโฮชิโนะชุดว่ายน้ำเลยจากนั้น ลด cost ให้กับทางมิกะรอเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมิกะจำเป็นต้องใช้ในการ run damage หลัก เมื่อมีการเปิดฝานั่นเองเห็นไหมเนี่ยอันนี้พอมันมีการเคลียร์มอนไปอีกนิดนึงนะครับก็คือเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราได้มีการเคลียร์มอนจนเติม ไอตัวหลอดใต้เลือดบอสจนเกือบเต็มแล้วมันก็จะได้มีเวลาอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้เราสามารถ gen cost เพิ่มเติมขึ้นมาได้จากนั้นก็วน skill โดยเริ่มที่มิกะนะครับแล้วก็จะตามด้วยอาโกะฮิมาริจากนั้นก็ให้วนอุยไปให้กับเชริโน่แล้วก็เอา skill ของทางมิกะยิงใส่บอสอีกหนึ่งรอบนะครับมันก็จะได้เป็น loop 1 loop ในการที่จะโจมตีใส่บอสแบบแรงๆ1ครั้งประมาณนี้นะครับผมจากนั้นนะครับ มันก็จะมีการปิดฝาแล้วก็จะมีการเสก wave ที่1มาเราก็จัดการ run skill เชริโน่ อาโกะฮิมารินะครับผมมันก็จะเคลียร์มอนไปเนอะซึ่งเป้าหมายหลักตรงนี้ที่เราต้องรีบเคลียร์ก็คือเราต้องเคลียร์ไอตัว ที่เป็นป้อมปืนก่อนนะครับเพราะป้อมปืนมันจะเล็งใส่ศัตรูเล็งใส่พวกของเราที่อยู่ด้านหลังนะครับผม ซึ่งอุยเป็นเกราะแดงและเสี่ยงมากๆเราเลยต้องรีบเคลียร์ให้ได้นะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆ run ไปเรื่อยๆนะ นะครับ แล้วเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าใครสังเกตนะก็คือผมมีการ ลด cost ให้กับทางโฮชิโนะด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการ run skill เพิ่มเติมกันด้วยในส่วนตรงนี้จากนั้นเนี่ยครับก็มีการ run skill เหมือนเดิมเลยตรงนี้นะครับผม แล้วก็ทีเนี้ย ก็ เคลียร์เหมือนเดิมนะครับจากนั้นพอเราเคลียร์ต่างๆเสร็จเนอะ skill วนกลับมาที่อุยหนึ่งรอบก็ลด cost ให้กับทางเชริโน่อีกหนึ่งรอบเพราะว่าเชริโน่จะเป็นตัวละครหลักที่ใช้ในการเคลียร์สำหรับทีมที่ผมจัดอันนี้นั่นเองนะครับจากนั้นไอ้ตรงเนี้ย ก็คือเนี่ยรอดูไอ้ตรงนี้มันเป็นแอนิเมชันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสะดวกนะลองดูเป็นแอนิเมชันของบอสดูก็ได้ว่ามันจะมีลักษณะการเรียกลูกออกมาประมาณไหนก็ให้กะจังหวะของเชริโน่ให้มันมี damage ออกให้ตรงกันอะไรแบบนี้ได้อยู่นะครับผม แต่ตรงนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้นะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แบบว่าการทำคะแนนดีๆหรือว่าอยากให้มันเคลียร์ได้ค่อนข้างเร็วก็ทำประมาณนี้จะดีกว่านะครับผมจากนั้นเนี่ยผมก็จะเคลียร์อีกหนึ่งรอบนะจากนั้นตรงเนี้ยผมจะรอนิดนึงเพราะว่าผมต้องการที่จะให้มีการเร่งค่าให้มีการ gen cost กลับขึ้นมาใหม่ จากนั้นผมจะวน skill อีกหนึ่งรอบ แต่อันนี้ผมบอกเลยว่าผมโชคดีนะที่ จังหวะการใช้งานของเชริโนมันพอดีนะครับผมเนี่ยในจังหวะที่เชริโนมันพอดีตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ทางตัวบอสเนี่ยโดน cri แรงขึ้นนะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันก็จะจบได้ง่ายๆแบบนี้แหละ สมมุติว่าสมมุตินะว่าถ้าเกิดว่าตีประมาณนี้ยังไม่จบนะครับคุณสามารถ หาทีมอื่นๆมาอุดได้นะคือต่อให้ มันดวงไม่ดีจริงๆอ่ะ ผมมองว่าเราไปหาทีมอื่นๆมาอุดเป็นทีมที่3ได้และคิดว่าจบไม่ยากด้วยนะครับกับทีมประมาณนี้นะแต่ก็นั่นแหละ ภาวนาอย่างเดียวนะครับอย่าให้มิกะมัน miss ถ้าเกิดว่ามิกะ miss เมื่อไหร่คุณต้องรีแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับการตีบอส Torment นะ